สวัสดีครับ มาสรุป Daily Analysis ครับ Daily Summary เนาะสำหรับวันที่ ยี่สิบ กันยายนนะครับ สรุปแล้วเอ่อพอจริงผมออกไปแค่ไม้เดียวนะครับ คือโซนตรงนี้ที่คุยเอาไว้นะครับในในอ่า analyze นะ Gold Analyze ว่าโอเคเข้าตรงนี้นะแล้วก็ ที พี ส่วนตรงนี้เนาะ อาร์ อาร์ ประมาณ หนึ่งต่อสอง นะครับ ก็ได้ไป หนึ่ง ไม้นะครับ แล้วก็ตรงนี้พอร์ตกองทุนก็ได้เข้าไปด้วยนะครับสาเหตุที่เข้าแน่นอนตรงนี้มี fair value gap เนาะของ time frame เอ็ม สามสิบ ครับนะจุดนี้เลยที่ตีเอาไว้นะครับ แล้วก็ในส่วนของโซน Sto นะครับก็เกิด hidden นะครับราคาได้ลงมา test ในโซนกรอบของ fair value gap นะครับราคาเท่ากันแต่ Sto ในโซนที่แท่งที่เราเช็คนะครับโซนตรงนี้อ่ะแท่งที่เราเช็คตรงนี้นะมันเป็น Sto อยู่ด้านบนนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยลงมาเท่าๆกันแต่ Sto ลดลงมาอยู่ในโซนที่น่า buy นะครับก็เลย buy ขึ้นมานะครับ buy ขึ้นมานั่นคือแผนที่หนึ่งนะครับที่เข้าไปทั้งในส่วนของพอร์ตจริงแล้วก็พอร์ต demo ส่วนที่สองนะครับใน Gold Analyze ได้บอกเอาไว้ว่าผมเล็งเอาไว้ใน สอง ช่วงเนาะอันนี้ออกก่อนนะครับคือช่วงด้านบนนะครับเป็น fair value gap ของ เอ็ม สามสิบ เหมือนกันประมาณสักกรอบอยู่ที่ สองหกศูนย์สี่ จนถึง สองพันหกร้อย ถ้วนนะครับกับโซนที่สองนะครับโซนที่สองคือโซนด้านล่างโซนด้านล่างคือโซนโซนนี้นะครับอยู่ประมาณ สองห้าเก้าห้า นะครับ สองห้าเก้าหก ประมาณนี้นะครับแล้วก็แต่ตี trend line เนี่ยถ้าตี trend line มาตั้งแต่ข้างล่างจาก เอ็ม สามสิบ นะก็จะเห็นว่าเฮ้ยโซนข้างบนเนี่ยมันลงมาจิ้มแล้วนะครับมันได้ลงมาจิ้ม ที่เห็นอีกอย่างหนึ่งคือเห็นแท่งเทรนกลับตัวนะครับราคาเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็เกิด divergence ส่วนตรงนี้ใน time frame ของ เอ็ม สามสิบ แต่ไม่ได้ sell มาเพราะอะไรหนึ่งคือจากที่สรุปไปสัปดาห์ที่แล้วนะว่าเราจะไม่สวนเทรนนะครับไม่สวนเทรนทุกกรณีไม่จะไม่เข้าแล้วนะครับเพราะมันเสี่ยงที่จะมันจะกระชากขึ้นมานะครับเพราะว่าถ้าเราดูตรงนี้ในก่อนหน้านี้มันเกิดทำการ divergence แล้วนะครับเออตั้งแต่ตรงนี้เนาะโซนตรงนี้ลงมานะครับปึ้งเนี่ยมัน divergence แล้วนะครับแต่ถ้าเข้าตรงนี้แน่นอนแหกนะครับเข้า sell ตรงนี้หนึ่งศูนย์เนี่ยลากขึ้นไปถึงหนึ่งเจ็ดประมาณ เจ็ดแปดร้อย จุดเนาะเพราะฉะนั้นโซนนี้ก็เลยไม่ได้เข้านะครับรอให้มันลงมาในเส้น trend line ที่เราเล็งเอาไว้ดีกว่าในส่วนของ fair value gap นะครับหลังจากที่ลงมานะครับลงมานะตรงนี้เลยนะครับได้ buy ประมาณ ศูนย์สี่ นะครับ Sto ใน เอ็ม สามสิบ ไม่สวยนะครับถ้าไปดูตรงนี้เนาะ เอ็ม สามสิบ Sto ยังไม่ถึงในโซนที่จะ buy แต่มันลงมาในโซนของ trend line แล้วนะครับโซนของ fair value gap ที่เราเล็งเอาไว้แล้วทำยังไงดีผมก็เลยย่อไปใน time frame ของ เอ็ม สิบห้า นะครับ เอ็ม สิบห้า จะเห็นว่าเฮ้ย Sto ข้างล่างเนี่ยโอ้โหลงมาใน โซนที่เป็น hidden divergence นะครับ เนาะราคาโซนเดียวกันนะครับ ลงมาต่ำแบบ ต่ำมากๆนะครับ แล้วก็ น่าจะ buy ขึ้นมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ Fair Value Gap พอดีเป๊ะ ทั้ง Fair Value Gap เอ็ม สามสิบ และ Fair Value Gap เอ็ม สิบห้า ณ time frame ปัจจุบันนะครับ ก็เลย buy ขึ้นมานะครับ แล้วก็เล็งเก็บ ที พี ไว้ประมาณสัก หนึ่งหนึ่ง นะครับ แต่สุดท้ายก็ไปปิดก่อนที่ประมาณ ศูนย์เก้า นะครับ เพราะว่ามันยึกยักรูดไส้อะไรอยู่แถวนี้เนาะ ก็ตรงเนี้ยก็เลยปิดไปก่อนนะครับ ที่ ศูนย์เก้า เก็บประมาณ ห้าร้อย จุด สรุปของ เอ่อไม้กองทุนได้ไป สอง ไม้นะครับ ไม้พอร์ตจริงได้ไป หนึ่ง ไม้ เดี๋ยวเราจะมาสรุป weekly analyze อีกทีว่าสัปดาห์นี้สามารถเทรดทำกำไรไปได้เท่าไหร่กันบ้างครับ